สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องนะครับผมมื่อนี้นะครับกับสภาพพี่น้องเบิงควายงามราคาดีๆเช่นเคยนะครับ มื่อนี้ครับผมพาพี่น้องมาอยู่ที่คอกควายของพี่เจี๊ยบนะครับบ้านหนองกุงพัฒนานะครับผมอำเภอเมืองจังหวัดหนองบัวลำภูนะครับผมมื่อนี้พี่เพิ่นมีควายสาวท้องแรกนะครับที่ว่าประกันท้องแล้วก็ เพิ่งผสมนะครับอยู่2ตัวนะครับผมเดี๋ยวตั้งแต่สิขอสอบถามข้อมูลกับพี่เพิ่นนะครับว่าสิเปิดราคาได้เนี่ยนะครับผม สวัสดีครับพี่ครับ
สวัสดีค่ะ
นะครับวันนี้เอาสาวท้องแรกมาฝากพี่น้องนะพี่เนาะ
สาวท้องแรกค่ะค่ะ
นะครับมี2ตัว
สองค่ะ
นะครับผมเอาตัวแรกก้อนนะครับมีซื้อบ่เนี่ยพี่
ชื่อน้ำมนต์ค่ะ
น้องน้ำมนต์น้องน้ำมนต์นี่เพิ่นเป็นเล่ากอมาข้างไหนครับ
เป็นควายงามศรีสงครามค่ะ
สีสงคราม
อำเภอศรีสงครามค่ะ
จังหวัดนะครับผม
จังหวัดนครพนมค่ะ
มาจากทางนครพนมเนาะพี่เนาะ น้องน้ำมนต์นี่เพิ่นเพิ่งผสมบ่ครับหรือว่าไงท้องแรกบ่
เพิ่งจะใส่เขาดินไปอะค่ะผ่านรอบได้สองรอบแล้วค่ะ
สองรอบของเขาดินของซีเอียวเนาะ
เขาดิน ค่ะ
นะครับควายงานหนองบัวลำพูเฮาแล้วก็ส่วนสูงอะไรไปพี่
136บวกค่ะ
136บวกนะผมขอเบิ้งใบนะครับ อันนี้ใบผสม
หลอดเดี๋ยวตามมา <laughs> หลอดไปหลุดอยู่ที่นู่น
อ๋อหลอดหลุดอยู่ฟาร์มเพิ่นแต่ว่าเพิ่นมีไห่เนาะของแท้นะพี่เนาะนะครับผมเพิ่งผสมวันที่20กรกฎาคมนะครับผ่านมา2รอบแล้ว
ค่ะ มีค่ะ ค่ะ ค่ะ
ได้รุ่นเลยเพราะว่า
ลุ้นค่ะ
อาการ นิ่ง
นิ่งค่ะนิ่ง
นี่ครับผม นี่ครับผมเอามาเบิ้งอัตลักษณ์หน้าตาของเพิ่นก้อนนะครับน้องน้ำมนต์นี่ครับผม นี่ครับเบิ้งหน้าตาหน้าเขากัน นะครับโอบอกเผานี่เด่นเลยพี่น้องครับนี่เป็นรวงพึ่งสวยนะครับ แข้งขาตีนใหญ่นะครับบ่มีตำหนินะพี่เนาะ
ไม่มีค่ะ
มีขวัญทัดดอกไม้ฝั่งขวานะพี่นะสองขางเลย
มีสอง มีสองข้างเลยค่ะ
สองขางเลยนะครับผมเอามาเบิ้งลำตัว นะครับผมเบิ้งแข้งเบิ้งขาเพิ่นก็สูงนะครับนี่
ตัวยาวค่ะ
ครับลำตัวยาวนะสูง136บวกไปหา37เลยพี่ นี่ครับเอาเบิ้งฝั่งนี้กันนะครับผมขวัญคู่หนาก็มีนะมั้ยพี่ขวัญคู่หนาสองทางเนี่ยสวยงามนะครับ
มีค่ะ
สวยๆนะครับผมเบิ้งฝั่งนี้กันแข้งขาใหญ่เนื้อหนังนี่สีชมพูนะครับผมคอกะใหญ่ดีนะครับพี่น้องเบิ้งเอา
ค่ะ
นะครับเบิ้งขวัญสองขวัญหามเงินหาทองมี นะครับผม เบิ้งหางกก
ส่วนสูงนี่ก็ยังพัฒนาไปได้อยู่ค่ะ
เป็นเพิ่งเป็นสาวท้องแรกเนาะพี่เนาะ
ท้องแรกค่ะ
มันก็จะสูงขึ้นไปหนาอยู่
ไปอยู่ค่ะ
นะครับผมเนื้อหนังนี่สีชมพูนมนี่ครับสีเต้าสวยๆนะครับผมได้ไปรุ่นลูกของเจ้าเขาดิน
สีเต้า เขาดินค่ะ
นะครับผม ผ่าน2รอบแล้วนิ่งแล้วนะครับผมควายงามอยู่กับเซเอียวตอนนี้ครับผมอยู่ลูกทุ่งฟาร์มนะครับสำหรับเขาดินเฮา นะครับน้องน้ำมนต์นี่สูง136บวกนะครับ ผสมเขาดินไว้ผ่าน2รอบแล้วนะมีหลักฐานครบนะครับพี่น้องครับสิเปิดราคาได้พี่
ค่ะ เปิดราคา 87,000 บาทค่ะ
87,000นะพี่เนาะ
ค่ะ
นะครับราคานี้ได้รุ่นลูกของเขาดินเลย
ค่ะ
นะครับผมแต่ว่าพี่ยังไม่ได้ตรวจเทียตัวนี้
ยังตรวจไม่ได้ค่ะ
มันเพิ่งผ่าน2รอบเนาะ
ใช่
นะครับต้องรอให้มันเนี่ยครับ
ถ้าเกิดว่าจะตรวจดีๆเนี่ยแนะนำว่าสัก3 เดือน3 เดือนเจอตัวอ่อนแน่นอนแต่ถ้าเกิดในช่วงระหว่างเวลาที่ว่าเรารอการที่ว่า
ครับ
ไม่กลับสัตว์เนี่ยช่วงเนี้ยมันจะไม่เจอหรอก
ครับครับเพราะ
เพราะฉะนั้นว่าแนะนำลูกค้าว่าอย่าเพิ่งเสี่ยง
ว่าล่วงไปเดี๋ยวเกิดล่วงไปเจอตัวอ่อนเดี๋ยว
รีบไปอัลตราซาวด์ใช่ ใช่
มันก็จะ มีการ เสีย
ให้มันเลยสัก2 เดือนกว่าๆไปก็ได้
ครับผมอันนี้ครับก็ถือว่าได้รุ่นนะครับผมเพราะว่าพี่เพิ่นก็สังเกตอาการเนาะ
ค่ะ
นะก็นิ่งมาตลอดเลยนะครับบ่มีอาการกับสัตว์กับหยังกันนะครับไอเท่าไหร่ครับพี่
87,000 บาทค่ะ
87,000นะครับกะต่อรองราคาได้ไหมพี่เนาะ นะครับมาโทรมาต่อรองราคากันบอกเบอร์พี่น้องนะพี่
084ค่ะ
ครับ
290
ครับ
2838ค่ะ
ของพี่เจี๊ยบนะครับผมเปิด แม่สาว ท้องแรกครับผสมเขาดินไว้นะครับตัวแรกน้องน้ำมนต์นะครับสูง136บวกนะครับผม
36 บวกค่ะ
87,000 ต่อรองราคาได้นะครับเอาเบื้องตัวต่อไปกันที่ว่าเป็นสาวท้องแรกที่ว่าประกันท้องนะพี่เนาะ
ค่ะ
นะครับตัวต่อไปนี่ประกันท้องเลยนะครับผมครับผมมาเบิ้งนะครับตัวต่อไปกันเป็นสาวท้องแรกประกันท้องนะพี่เนาะ
ค่ะ
ไม่ซื้อเบอร์นะพี่
ชื่อใหม่ค่ะ
น้องไม่นะครับเนาะเป็นสาวท้องแรกที่ว่าประกันท้องไว้เลยนะผมท้องของใครครับ
ค่ะ ท้องเบิ้มพันล้านค่ะ
ของเบิ้ม พันล้านนะครับอันนี้คือประกันทอง 100% เนาะ
อันนี้มีหลักฐานการตรวจท้องค่ะ
นี่หลักฐานการตรวจทองให้พ่อมนะครับมีใบมีหลอดครบ
ค่ะ
นะครับตรวจไอประกันไว้เดือนนะครับนี่
3 เดือนเป๊ะแล้วค่ะเลย
3 เดือนนะเพราะว่า15 พฤษภา
มาละ 4-5 วันละ
นะครับผมอ่ะประกันไว้3
3 เดือนกว่า
เดือนสำหรับแม่ไม้เฮานะครับสาวทองแรกเพิ่นเป็นเล่ากอมาทางเดียวกันครับลุงเด
ค่ะ มา
มาจากทางนครพนมผมเนาะ
ใช่
นะครับสีสงคราม
ค่ะ
นะครับควายงามทางสีสงครามนะครับผมสูงอะไรไหมครับแม่ไม้เนี่ย
136บวกลบค่ะ
136บวกลบนะครับผมประกันทองไว้3 เดือนนะครับทองเบิ่มพันล้านนะครับสาวทองแรกเอาเบิ้งหน้าตาหน้าอัตลักษณ์กันเบิ้งหน้าเขานะครับผม หน้าเขาเปิดนะครับผมเอาเบิ้งหน้าคมดีนะพี่เนาะ
คุ้มค่ะสวยตัวนี้
นะครับอัตลักษณ์มีเห็นอ่องคอนะครับโอเผาใหญ่ นะครับแข้งขาประกันตำนี้ไว้ให้กันนะพี่เนาะ
ขาแข้งดี ค่ะ กันค่ะ
ประกันไว้ทุกตัวตำนี้นะครับขาทกขาทอนหางดอกประกันไว้ นะครับผมเอามาเบิ้งโครงสร้างแม่นี่จะได้ความหนาพร้อมนะพี่น้องครับ
หลังใหญ่
หนานี่ครับนี่โครงสร้างหนาเนื้อหนังหนาหลังใหญ่ขวนเบิ้งขวนกันนะครับเขาเอิ้นขวน ท่อนี้กันจ้องขวนพญานางแท่นสองขวนหามเงินหาบทองนะครับผมสวยงามขวนดี
หลัง
นี่ครับแผ่นหลังใหญ่หลังแบนนะพี่เนาะนี่ครับหลังใหญ่เลยพี่
ค่ะ
เบิ้งล่ะนะครับสวยงามนะครับผม
ตัวนี้อนาคตอ่างใหญ่อยู่
นี่ครับเบิ้งอ่างเบิ้งหยังกันนะครับผมโครงสร้างเพิ่นโครงสร้างดีอยู่นะผมอ่ะ
ดีค่ะ
เบิ้งถ่ายใหญ่ นะครับถ่ายใหญ่ดีกกหางใหญ่พุ่มหางนะครับลงมาเลยขานะครับนมสีเต้าเนื้อหนังสีชมพูนะครับผมมาเบิ้งขวัญฟังนี่กันมีครบนะครับเนาะทั้งสองข้างเลย
มีครบค่ะมีครบค่ะ
นะครับไม่ว่าจะเป็น เท่านี้การจ้องนะครับพญานางแท่นแล้วก็
ค่ะ
สองคนหามเงินหาทองเบิ้งเอาพี่น้องครับนี่ อ่ะเบิ่งเอาสวยๆนะครับนี่เนื้อหนังนี่เต็ม นี่ครับได้ความ หนาแล้วก็
ยาว
ความยาว นะครับสูง136นะครับไปรุ่นลูกของเบิ้มพันล้านนะครับประกันไว้นี่สิเปิดราคาได้พี่
93,000 บาทค่ะ
93,000ซื้อหนึ่งได้สองนะพี่เนาะ
ค่ะ
ได้เป็นรุ่นลูกของเบิ้มนะครับผมแม่พันธุ์กับโครงสร้างดีนะครับมีความหนาให้เห็นชัดเจนนะครับสำหรับแม่ไม้เฮานะครับผมเนอะ93,000
ค่ะ
ต่อรองราคาได้บอกเบอร์พี่น้องไว้นะพี่
ต่อได้ค่ะ 084 ค่ะ
ครับ
290
ครับ
2838 ค่ะ
ของพี่เจี๊ยบนะครับผมบ้านหนองกุงพันหน้าอำเภอเมืองหนองบัวลำภูเปิดแม่พันธุ์ตัวที่2ไว้ประกันท้องนะครับผม
ค่ะ ถ้าประกันไว้ก็ประกันนะคะถ้าไม่ท้องไงก็ตีกลับมาเลยได้ค่ะ
ครับผมได้ครับผมคือประกัน 100%
เปลี่ยนตัวใหม่ เปลี่ยนตัวใหม่ให้ได้
ครับไปขันไปตรวจแล้วว่าท้องก็คือขึ้นกันเลยเนาะ เนี่ยพอประกันไว้นะครับวันนี้เปิดได้2ตัวนะพี่เนาะ
ค่ะ
นะครับแม่น้องน้ำมนต์นะครับนี่ที่ว่าท้องผสมของเขาดินไว้
ใช่สองรอบ
นะครับ2รอบแล้วนะครับผม
ค่ะ
87,000นะครับสูง136บวกนะครับแล้วก็ แม่ไม้นะครับสาวทองแรกนะครับที่ว่าประกันทองของเบิ้มพันล้าน นะครับ93,000ตอนในทุกตัวนะพี่เนาะ
ต่อได้ค่ะ
ตอนในทุกตัวสำหรับราคานะครับผู้ใดมักตัวใดก็โทรมาต่อรองพูดคุยกันเลย นะครับผมอ่ะสำหรับคลิปนี้ขอบคุณหลายครับที่ติดตามรับชมกันนะครับขันมีความงามราคาดีกับสิพาพี่น้องมาเบิงมารับชมเหมือนเคยนะครับผมอย่าลืมนะครับกดตามกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจช่องณัชชาพาเที่ยวไว้ นะครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ